โอเคครับ ก็สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะที่ปิดตัวลงไปแล้วนะ น่าเสียดายมากนะครับสำหรับเกม Bleach ชีวิตนิรันดร์เนาะ แต่ก่อนเนี่ยผมก็เคยทำคลิปนะ คลิปวิดีโอนี้ทำไว้เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนะครับผมปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะ ก็เท่ากับว่าเดือนหน้าวันที่ เจ็ด เนี่ยก็จะครบ สาม ปีนะครับ ใช่ไหม ก็ สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เนาะก็ก็สามปีนะครับ ถ้านับกันเนาะ อ่ะ ก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่ยาวนานมากๆนะ แต่ว่าผมเนี่ยเลิกเล่นไปนานเลยนะ ผมทำไว้ สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะ อืม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันคลิปนี้นะครับ ก็เป็นการอำลาสำหรับในส่วนของ Bleach ชีวิตนิรันดร์นะครับ เกมนี้มีภาษาไทยนะครับ แล้วก็สนุกมากๆ คล้ายๆกับ โอ พี เอ็ม เลยนะครับ อ่ะ คลิปนี้เป็นการดูตัวละครของ Top Serve เนาะ ไม่รู้ว่าคุณซามาเซะ <laughs> คุณซามาเซะยังอยู่หรือเปล่านะครับ อ่ะ ก็จะมีตัว ยู อาร์ เป็นโอริฮิเมะเนาะ มีปู่ยามะ มีอุนคิโอร่านะครับ น่าจะเป็นร่างปลดปล่อยขั้นสองอะนะ แล้วก็มีเนลเลียนร่างปลดปล่อยนะครับ มีซาราคิ แล้วก็มีตัวของไอเซนนะครับ อ่ะ ก็ตอนนั้นก็ เอ่อ สองปี สามปีที่แล้วนะครับผม นะ สามปีนะครับผม ก็เนี่ยดูตัวเขาดิโอริฮิเมะ น่ารักดีนะสำหรับในส่วนของตัวละครต่างๆนะครับ ผมเล่นไปแป๊บเดียวเองนะ เพราะว่า แต่ก่อนเนี่ยผม ต้องยอมรับเลยว่าเมื่อสองปีสามปีเนี่ย ช่องผมก็ทำแต่เกมทางซ่านเป็นส่วนใหญ่เนาะ Bleach เนี่ยผมก็เล่นทั้ง Bleach Brave Souls นะครับ เล่นมาทุกภาคอะว่าง่ายๆนะครับ ก็ก็คิดถึงภาคนี้เหมือนกันนะครับผม อันนี้เป็นเซิร์ฟเป็นเซิร์ฟเอ่อน่าจะเป็นเซิร์ฟอังกฤษนะครับ หรือเซิร์ฟนอกนี่แหละผมจำไม่ได้มีภาษาไทยหรือเปล่า <laughs> เออ ก็งงเหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นเซิร์ฟนอกเนาะ จำไม่ได้แล้วว่าว่าผม ทำตอนนั้นมันนานมากกันเนาะ นึกว่าเซิร์ฟไทยนะ แต่จำได้ว่าเซิร์ฟไทยมันมีมีภาษาไทยอยู่นะ ก็ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้เนาะ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่แบบไปดูเซิร์ฟนอกไง ดูเซิร์ฟนอกแล้วก็แบบบางคนก็มาเล่นเซิร์ฟนอกก็แบบอยากจะเล่นตัวเก่งๆก็ไปหาลงเซิร์ฟเวอร์ที่มันมีตัวใหม่ๆเข้ามาเนาะ อยากลองตัวใหม่ไงนะผมก็จะเป็นคนที่แบบไปดูเซิร์ฟเวอร์ให้เนาะ บางทีแบบเฮ้ยเซิร์ฟเวอร์นี้นะ มี เอ่ออีเวนต์มีตู้นี้เข้ามานะ ใครอยากจะมาลองเล่นตัวนี้อ่ะก็ลองมาเล่นก่อนนะครับผมเนาะ ก็จะประมาณนั้นนะครับเซิร์ฟเวอร์มันก็มีหลากหลายอ่ะ นะครับ อ่ะใครที่เคยเล่นเกมนี้นะครับ มีประสบการณ์กับเกมนี้ยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ ส่วนตัวผมเล่นไม่นานเนาะ ก็เล่นแค่แป๊บเดียวอะแล้วก็เลิกนะครับ ส่วนตัวผมก็ ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็ยังมีเกม Bleach อีกหลายเกมที่ ยังไม่ปิดตัวลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟนอกหรือว่าเซิร์ฟไทยก็มี Bleachsoulreaper นะครับ แล้วก็ Bleach Brave Soul นะ ส่วนเซิร์ฟนอกก็จะมีหลากหลายเลยนะครับ แต่ว่ามันสมัครค่อนข้างยากนะครับผม แล้วมันก็ไม่รู้ว่ามันแท้หรือเปล่านะครับผมเนาะ เดี๋ยวก็รอเกม Bleach เกมใหม่นะครับ คล้ายๆ Bleach ที ดี Mobile นะครับ แต่ว่ามันเป็นขั้นอัปเกรดนะ เดี๋ยวเกมนั้นเปิดเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะได้มาเล่นกันด้วยนะครับผมเนาะ ก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะสำหรับคนที่ เคยเล่นเกม Bleach ชีวิตนิรันดร์ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมเนาะว่ามีประสบการณ์ยังไง เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ